PSI Easy Plug สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ ชุดโซลาร์เซลล์พร้อมใช้ลดค่าไฟง่ายๆ แค่เสียบปลั๊กประหยัดไฟได้ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อปี ติดตั้งง่ายอายุการใช้งานยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมรับประกัน ห้า ปี เริ่มต้นใช้พลังงานสะอาดและก็ประหยัดค่าไฟได้ทันทีนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ PSI Easy Plug Micro Inverter สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ แค่เสียบปลั๊กก็ประหยัดค่าไฟได้ทันทีเลย เปลี่ยนบ้านให้เป็นบ้านประหยัดพลังงานง่ายๆ ด้วย PSI Easy Plug ชุดโซลาร์เซลล์พร้อมใช้ ลดค่าไฟได้ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อปี แผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ พร้อมระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ ติดตั้งง่ายครับ ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ แล้วก็ ห้า เหตุผลที่คุณจะต้องมี Easy Plug ตัวนี้นะครับ ประการแรกก็คือลดค่าไฟฟ้า เหมาะสำหรับบ้านที่ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อปีครับ ติดตั้งสะดวกครับ อุปกรณ์ครบชุดไม่ต้องเสียพื้นที่เยอะนะครับ ดูแลรักษาง่ายพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับท่านครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้พลังสะอาดเพื่อโลกที่ยั่งยืนครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ท่านจะต้องมีไว้ใช้ที่บ้านนะครับ ในชุดประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ โมโน แล้วก็ half cell นะครับ แล้วก็ไมโครอินเวอร์เตอร์รุ่น เอช เอ็ม สี่ร้อย ปลั๊กพร้อมปลั๊ก เอ ซี สามขานะครับ ยึดแผงยึดโซลาร์เซลล์ แล้วก็สายไฟคุณภาพครบชุดนะครับ รับประกันยาวนานถึง ห้า ปีเต็มติดตั้งง่าย เพียงต่อเข้ากับไฟบ้าน แสงแดดส่องปั๊บประหยัดปุ๊บเลยนะครับ PSI Easy Plug นะครับ ทางเลือกใหม่ของการประหยัดพลังงานแบบไม่ยุ่งยากครับ อย่ารอช้ามาเริ่มต้นใช้พลังงานสะอาดกันเถอะครับ PSI Easy Plug Solar Cell พร้อมใช้ประหยัดพลังงานนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว